ให้มันจ่อ5คนมันจ่อ5คนเหมยเอารถโจ๊กไปแอบไปหน่อยเหมย
มันมี5
กูจอดแล้วกูไม่สนแล้วกูเอาตังค์ก่อนแล้ว
ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ปะโจ๊กจอดสว่าง
ซ้ายขวาพอมันแดงๆก็ถอยมาให้มันหายร้อนแล้วก็แทงเข้าไปใหม่โอ้โหแล้วยังตะหวานก็ไม่เป็นเลยแต่ละคน ฮัลโหลพี่เจิญ งานดำฟรีจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ confirm
แน่ใจนะคือผมจะไปปล้นธนาคารเจาะติดได้ตังค์หนีเลยไม่บูไม่บวกด้วย
ไปปะล่ะปล้นธนาคารเปล่า
อ้าวแล้วสรุป แล้วหาเงินกันละครึ่งอะไรคืออะไรพี่ทำเรื่องอยู่ไม่ใช่หรอ
พี่แบ่งแยกคนเป็นสองกลุ่ม
เอาพี่ก็โดนเนียไปเลยก็ยกธนาคารให้พวกผมนี่ผมจะไปกับจ้างนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกัน
ตำรวจไม่ปล่อยให้มึงปล้นฟรีๆอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
คือตอนนี้พี่อุ้มเคสอยู่หลายเคสอ่ะ10 up อ่ะ
10 up เลยเหรอโอ้ยเชี่ยกันเดี๋ยวกูรีบไปเลยแค่นี้ ฮัลโหลพี่เฉินบอกว่าอุ้มอยู่10 up เลยเคสอ่ะไปหรือเปล่าเร็วดิ เงินล้านพี่ดูลอยเงินล้านเอาไปขายได้100,000เลยนะ
ขายเฮียอะไรกูไม่ได้ขาย
อ๋อโอเค ไปยังพี่งั้นคือพี่ดุลอนุญาตนะพี่ดุลอนุญาตใช่ไหมผมออกไปแล้วนะ
ญาติมันก็เตรียมคนไป10 คนดิแต่ต้องมีส่วนแบ่งนะถ้ากู
เฮ้ยเร็ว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  เอาเร็วเร็ว
ต้องมีส่วนแบ่งนะโจ๊กห้าม
ไอ้ตบบ้องตบบ้องเร็วตบบ้อง
ว่าไงพี่ทำไม
พี่ก็โจ๊กอย่าลืมออกวัวก่อน
เอาเชี่ยธนาคารอยู่ไหนวะเอาอยู่ตรงนี้ โอ้โหเฮ้ยขอข้าวตีด้วยเฮ้ยขอข้าวตีด้วยขอข้าวตีด้วย
เฮ้ยไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยขอข้าวตีด้วยเฮ้ยเฮ้ยขอข้าวตีด้วยเฮ้ย
ไปด้วย
เฮ้ยขอข้าวตีด้วยดิเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ออกเวรเหรอ
ออกเวรแล้วเดี๋ยวออกเวรมาแล้วเนี่ยได้รอลุงไมเคิลอีกคนนึงได้หรือเปล่า
รอก่อน
รอลุงไมเคิลอีกคนนึงได้ไหม ออกมาก่อนออกมาก่อนรอลุงไมเคิลอีกคนนึงก่อน
ออกหัวหน้าออกก่อนถ้าหัวหน้าออกทุกคนออกหมดอ่ะ
ออกก่อนออกก่อนรอลุงไมเคิลอีกคนนึงก่อนใจเย็นใจเย็น
มันต้องรอคนครบถูกไหม
มันขั้นต่ำ10 คนน่ะ
ใช่
รอลุงไมเคิลก่อนรอลุงไมเคิลก่อน
ห้ามกดสตาร์ทถูกป่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่อย่าเพิ่งกดนะที่หากันหมดนะเฮ้ย ให้รอลุงก่อนรอลุงก่อน
เพื่อนโจ๊กเข้ามาหรือยังเข้ามารอก่อน
อย่าเพิ่งกดได้ถึง
คืออย่าว่างงงินเลยของพวกช่างเป็นสีคนได้ไม่อุตส่าห์เอาเว้นมา
อันนี้
อ๋อ20เลยพี่
ฮะ
ลุงเร็วเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เร็วเร็วเข้าธนาคารไปเลย
จริง
ลงหนังแล้ว
ไม่เห็นมีที่ตู้อีกคนสองคน
มันกดปิดหน้าต่างได้ปะกดปิดหน้าต่างไงอ่ะ
กดรีบปาร์ตี้ออกมา
ต้องออกก่อนใช่ไหม
อะไรอะออกอะไรอะ
รีบปาร์ตี้ไม่เข้ากันได้
รีบปาร์ตี้ออกมารีบใหม่หมดเลยเลยปะ
อ้าวเข้าไปแล้วอ่ะ
รอคน
รีบก่อนรีบก่อนเนาะ
อย่ารีบก่อนนะ
อ่ะรีบหมดเลยถูก
ไม่บอลไม่ต้องออกนะ
อ่ะรีบ
ใครเป็นหัวตี้ก็ได้สักคนใครก็ได้เป็นหัว
นี่ไงผมเป็นอยู่นี่ไง
ผมเป็นต้องยอม
อ่ะกดเข้าเร็ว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 
เธอกดเข้าเธอกดเข้าเธอกดเข้า
โอเคโอเค
เออเนี่ยหันเด้าใคร
ข้างนอกข้างนอกเมื่อกี้
อย่ากดสตาร์
อย่าเพิ่งกด
ไม่ใช่หรอ
เร็วเร็วลุงเร็วเออแค่นี้ไปเลย
ไปเลย
มีไม่ใช่หรอ Over มีไม่ใช่หรอ
มีเรามี
โอ้โหฉลาดหน้ามาหาในชิบหาย
เย้ Over หารเยอะ
เฮ้ยแค่นี้บอลลิงอ่ะช่างสี่คนขอ200,000อ่ะจบไป
เอายัง
ไม่ต้องกดสตาร์ทก่อน
ได้นะ
ปาร์ตี้หัวปาร์ตี้กดเลย
ไอ้โบอส
มีโบอสกดเลย
มีโบอส
เราได้ปะเนี่ย ไม่ได้
ไปเว้ยชุดอะไรเนี่ยโอ้โหชุดอะไรเนี่ย
โลกไปแล้ว
เธอมานี่เธอมานี่
ไปไหนไปไหน
หาของ
เอาโทรศัพท์ไอ้เข้าวอก่อนเปล่า
เข้าวอก่อน
วอยังไงอ่ะ
กด E กด E กดเอาใส่สล็อตใช่ใช่กด E
เฮ้ยอย่าปิดประตูนะปิดประตูฝั่งเดียวเพราะนั่นเดี๋ยวออกไม่ได้เฮ้ยตะวันอยู่ข้างบนเร็วๆตะวันอยู่ข้างบน
ไอ้ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน
งานรีบตะวันอยู่ข้างบนมาเก็บตะวันเร็วตะวันอยู่ข้างบน
ไม้อยู่ตรงบันไดไม้อยู่ตรงบันได
เฮ้ยชั้นสองมาเก็บตะวันหน่อยเร็ว
ปิดประตูฝั่งไหนปิดประตูฝั่งไหน
ต้องหาไม้ถูกไหมครับ
เจอไม้แล้วเจอไม้แล้วปิดประตูหลักนะ
แม่งกูเก็บตะวันเผื่อแล้วเนี่ยโอ้โหช้าชิบหาย
ใจเย็นใจเย็นน้อง
เก็บตะวันเก็บตะวันเก็บตะวัน
ปิดประตูก่อนอะไรอ่ะปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ลุงต้อง
เก็บไปเลยน้อง
ไอ้ผมเอาตะวันมาสองอันมาเอาที่ผมคนนึง
หนูกดสตาร์ท
ไปดิไหน
คือมันต้องใช้คนเจาะ5คนถูกป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
ชุดแล้วชุดเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเร็ว
ตะวันอยู่ไหนหมดวะ
แล้วตะวันอยู่ที่ผมอันนึงตะวันอยู่ที่ผมอันนึงมาไปเร็ว
ข้างล่างปะข้างล่างปะ
อยู่ข้างล่างเร็วเร็วเร็วจานนี้เรียกอะไรจานนี้เรียกอะไร
กระเป๋า
ไอ้เอาสว่านไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเจาะใต้ดิน
มาเจาะข้างล่างไอ้คิมลงมาดิ
ไหนอะข้างล่างไปดิไปดิ
เฮ้ยมันเจาะห้าคนมันเจาะห้าคนเหมยเอารถเหมยเอารถโจ๊กไปแอบไปหน่อยเหมย
พี่ขอสว่านหน่อย
เอาสว่านให้สมปองอันนึงดิ
สว่านอยู่ไหนอะ
ขอสว่านหน่อยพี่
นี่ไหนจอไหนอะจอไหนอะ
ขอหน่อยเลข474
เยอะแล้วขึ้นมา
ขอคนอื่นขอโจ๊กเลยขอโจ๊กเลย
จ้องมีอันเดียว
เราปล่อยประตูหลัง
474มันมี5อัน
กูจอดแล้วกูไม่สนแล้วกูเอาตังค์ก่อนแล้ว
ไม่เราต้องกดอะไร
ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ปะโจ๊กจอดสว่าน
ซ้ายขวาพอมันแดงๆก็ถอยมาให้มันหายร้อนแล้วก็ค่อยแทงเข้าไปใหม่
ไอ้ทำไงวะเพื่อน
มันหมุนยังไงอะหมุนแบบ
นี่ไง
สว่าน
ลูกศรซ้ายขวาโอ้โหแล้วยังสว่านก็ไม่เป็นเลยแต่ละคน
ไปขึ้นไปข้างบน
ไปเอาของอะไรที่ไหนยังไงเนี่ย
ฮัลโหลมึงแตก
ไม่คือ
โจ๊ก
โอ้โหจริงเหรอกูจอดจะเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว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 ปะวะ
พอแล้วอะไรกูเห็นยืน
ก็แย่แล้วกูเห็นทุกคนยืนนิ่งเลย หมด
ไอ้เหี้ยจอดจะเสร็จแล้ว เอ้า
แต่
โหนาทีทองกูสัตว์เอ้ย โอ้โหเราเจาะอย่างไวนี่เราเจาะอย่างไวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันแตก
แตกไม่แตกไม่รู้ไอ้เหี้ยเผื่อกลับกูสาวก่อนแล้ว กูสาวก่อนแล้วงานรีบเงินฟรี โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูสาวสว่างอย่างไวเมื่อกี้มึงรู้ป่ะ
โอ้
เพราะมึงไอ้เหี้ยก๊อฟไปสาดไปปล้นธนาคารกูอุ้มกันตั้งนานไม่เป็น
เหี้ยเอ้ยหงุดหงิดเลย
ผมว่าเมืองแต่เพราะปล้นธนาคารป่ะพี่
ไม่เกี่ยว
ใช่น่าจะใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นพอยต์ก๊อฟเป็นพอยต์ก๊อฟระบุไปเลย
มึงเรียก Over มาดิยังเจาะสว่างไม่เป็นเลย
อุ้มฟรี
อุ้มฟรี
จบแล้วเงินฟรี จบแล้ว เออ ไอ้เหี้ยตะปองไอ้จัดเงินคนมันจะรวยโอ้โหดูดิ ดูดิ
ใช่ป่ะพี่
คนมันกำลังจะมีตังค์เลยดูดิ
คือคนกำลังจะมีตังค์
เออเหี้ยแม่ง
แล้ว
พวกกูนี่แหละรวมทีมกันมาไอ้สัตว์ Over ผสมช่าง
บางคนเจาะยังไงเจาะยังไงแล้วแม่งถือสว่านอยู่
โอ้โห